ข้างเบิ้งซื้อยาเนาะที่น้องมีใส่อะเซีมาเด้อทุกคนอันนี้ก็เป็นอะบิดาอะบิดาตัวนี้ก็คืออ่ากันกันแมงมหมกันเพียร์ไฟได้อทุกคนตัวนี้อ่าะตัวนี้นี่ก็จะอ่ากันดวนเนี้วเด้อทุกคนบัดเต่าเสียยนี่ข้าจะใส่โคตรใบเด้อทุกคนเพื่อบรรยายอดมันมากนาะตันนี่ข้าก็จะใส่าเป็นจับใบเด้อทุกคนนี่ตัวนี้ละบัดตัวนี้เนี่ยขา ซาลาเอว่านี้เขาจะใส่บํารุงใบเด้อทุกคนนี่ด้วทุกคนอาซาลาเอว่านี้เขาจะใส่เขาจะขาดบอได้เลยเขาจะใส่ทุกสถานการณ์เลยอาเพราะว่าสีดอกสีมาสีหอกสีแก้อาการเด้อทุกคนนี่เขาจะใส่เลยเขาจะใส่ทุกสถานการณ์เลยอันนี้มันจะซอยอาแหมต้นทุเรียนใหญ่ขึ้นเด้อทุกคนลบใบมันอาเขียวเขียว รู้ลุกพจากการเป็นอาเชล่าด้ึงคนอ่าทุกคนเมื่วานแต่ใส่ต้นทุเรียนไหนด้ึงคนมันต้นห้าก็ใส่ไหนคือกันเด้อทุกคนโอเคทุกคนกับสำหรับคลิปนี้น้องบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อคลิปน้าอง